สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั้งยุโรปทั้งอเมริกา เป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะในยุโรปนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในเยอรมันเองในอังกฤษเอง อ่อนตัวอ่าไม่ใช่อ่อนตัวหมายถึงว่าตัวเลขในเศรษฐกิจของเขาเนี่ยออกมาแล้วดู ไม่ค่อยสดใสมากนักนะฮะก็เลยทำให้ ตลาดใน ยุโรปนั้นอ่อนตัวลงมาปิดที่เล่นอยู่ประมาณหนึ่งเวียนติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ เปิดตลาดยันปิดตลาดนะฮะยันท้ายตลาดจนสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเนี่ยในเยอรมันยังติดลบไปสองร้อยยี่สิบจุดประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดก็อยู่อย่างเงี้ยนะฮะตลอดชั่วโมงเทรดเลยในฝรั่งเศสเองก็ติดลบแปดสิบสองจุดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อังกฤษนั้นอยู่ติดลบไปห้าสิบเก้านะครับติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และอิตาลีลบไป สี่ร้อยยี่สิบสอง ลบไป หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเรียนให้ทราบว่าตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นต้นมาเนี่ยตั้งแต่เปิดตลาดยันปิดตลาดนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ใกล้เคียงอยู่บริเวณนี้ฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากรวมไปถึงตัวโปรตุเกสในตัวเบลเยียมด้วย แต่แปลกใจตรงที่ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกานะครับตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาช่วงแรกนั้นติดลบไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะเสร็จแล้วกลางๆตลาดก็เป็นการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตลาดติดลบไปแค่ เก้าสิบกว่าจุดนะฮะในขณะที่ราคาน้ำมันนั้น ยังเป็นลักษณะของการทรงตัวแล้วก็อ่อนตัวมีบางช่วงราคาน้ำมันนั้นขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่ท้ายที่สุดก็ยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมาภาพของตลาดตัวนี้เนี่ยพอไปอ่านงานวิเคราะห์ต่างๆเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ผลการงานของกลุ่มอีมีเดียกลุ่มของในในแง่ของตัวของตลาดหุ้นในนิวยอร์กเองเนี่ยตลาดที่มีลักษณะของการติดลบเนี่ย บรรยากาศของตลาดนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการร่วงลงของบริษัทผลิตชิป นะเป็นพวกซูเปอร์ไมโครชิปนะที่เป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับแล้วก็ขณะนี้ในในในหุ้นเกี่ยวข้องกับ เอ่อเกี่ยวข้องกับอะไร Google นะครับ Alphabet นะฮะก็เป็นลักษณะของการแกว่ง นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นในยุโรปนะครับข่าวของตลาดหุ้นในยุโรปเนี่ยที่เป็นลักษณะอ่อนตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนและกลุ่มเหมืองแร่เนี่ยเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวเกรงว่า จากข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยเป็นหน้าเป็นที่น่าผิดหวังก็เลยเป็นลักษณะของการอ่อนตัว นะครับเพราะฉะนั้นก็กำลังผมกำลังพยายามที่จะบอกว่า ขณะนี้ที่ตลาด กำลังอ่อนตัวโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของผลการงานของบริษัทจดทะเบียนกับ ผลิตภัณฑ์มวลรวม จี ดี พี ของประเทศต่างๆในยุโรปนะครับซึ่งมีลักษณะการถดถอยลง อย่างอย่างไม่คาดไม่ถึงนะอีกเรื่องหนึ่งที่เขากำลังจับตากันอยู่ก็คือการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาวันที่ห้านะครับซึ่งจะถึงอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะฮะนะจะก็ให้ให้เครดิต ที่ให้ความสำคัญกับ เรื่องการเลือกตั้งในอเมริกาด้วยอย่างไรก็ตามนะครับมีการจับตาว่าเรื่องจากเศรษฐกิจของทาง ทั้งทางยุโรปทั้งทางอเมริกาที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยเขาจับตาว่าทางเฟดนั้นคงจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยอีกจุดสองห้านะครับก็เป็นลักษณะของการที่ไปรองรับกับตัวระบบเศรษฐกิจที่ออกมานะครับที่ยังไม่ยังไม่ได้ มีความมั่นใจมากนักนะก็เลยคิดว่าต้องลดอัตราดอกเบี้ย เช้านี้เองเนี่ยในแง่ของตัวตลาดการอ่อนตัวของตลาดโดยทั่วไปทั้งหมดเนี่ยกระทบไปยังที่ตัวตลาดในญี่ปุ่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะ ช่วงเมื่อช่วงเช้าที่เปิดตลาดมาเนี่ยยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวในขณะที่ออสเตรเลีย ก็ลงไปประมาณอยู่ประมาณ สิบเอ็ด จุดนะครับในขณะที่ตัวเกาหลีก็เป็นลักษณะอ่อนตัวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า จุดนะครับเพราะฉะนั้นตลาดโดยภาพใหญ่เนี่ยวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะถูกกดดันโดยภาพของตลาดในต่างประเทศทั้งหมดที่มีลักษณะอ่อนตัวเมื่อวานนี้ผมมองก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ร่วมอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่สัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยผมมองว่าตลาดนั้นจะถูกกดดันว่าจะสามารถยืนที่ระดับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ได้หรือนะตั้งผมก็ตั้งโจทย์ไว้งั้นนะท้ายเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดปิดไปอยู่ที่ หนึ่งสี่สี่เจ็ด แล้วก็เป็นการลงไปถึง หนึ่งสี่สี่สาม แล้วก็ดึงกลับขึ้นมา ใกล้วันเลือกตั้งฮะเพราะนั้นพอใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยถ้ามันหลุดต่ำกว่า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ลงไป นะครับต่ำกว่า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ลงไปทาง เอ เอส แอล เนี่ยมองจุดรับที่สำคัญของดัชนีเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะอย่าหลุดต่ำฟันสี่ร้อยนะถ้าหลุดต่ำฟัน หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยนั่นหมายความว่าตลาดนั้น อ่อนแอมากๆนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศอันนึงในที่ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบได้อย่างหนึ่งว่าในตัว foreign ยังเป็นลักษณะการขายอย่างต่อเนื่องยังมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับ การขายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการกังวลที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายในนะหรือการกังวลที่เกิดขึ้นจากปัจจัยทางภายนอกปัจจัยภายนอกขณะนี้ที่สำคัญคือตัวเลขเศรษฐกิจของ จี ดี พี ในสหรัฐอเมริกากับในยุโรปในขณะเดียวกันเนี่ยการเลือกตั้งในอเมริกามีคน วิเคราะห์กันถึงขั้นที่ว่า ถ้าคุณทรัมป์มาแล้วเนี่ยนะฮะใกล้วันเข้ามาทุกทีก็วิเคราะห์ว่าถ้าคุณทรัมป์มาแล้วเนี่ยผลกระทบกับคุณทรัมป์กับจีน จะมีมากน้อยขนาดไหนนะฮะเขากำลังพูดกันว่าการค้าระหว่างจีนกับทางสหรัฐอเมริกาคุณทรัมป์จะเล่นหนักนะฮะเพราะเล่นหนักเนี่ยเล่นไปถึงทางเม็กซิโกด้วยนะครับผู้นำเข้าสินค้าจากเม็กซิโกเข้ามาจะถูกเก็บภาษีค่อนข้างที่เยอะมากขึ้นแต่ถ้าทำมามาทำการค้าในสหรัฐอเมริกาเองไม่ได้ลักลอบเข้ามาทางเม็กซิโกเนี่ยก็จะดีขึ้นอันนั้นฮะเป็นผลพวงที่ทำให้ตลาดมีความกังวลและการความกังวลตรงนี้มันส่งผลไปยัง คุณทรัมป์ไม่ได้ประกาศว่าจะ เล่นแก่ทางจีนอย่างเดียวแต่จะเล่นการค้าระหว่างทั่วโลกเลยนะกับสหรัฐอเมริกาก็คงจะต้องดูฮะว่าชนชาวอเมริกันนั้นชอบคุณทรัมป์ได้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่ตลาดหุ้นไทย กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะของการปรับแกว่งในทิศทางที่อ่อนตัวเนี่ยเมื่อวานเห็นได้ชัดเจนขณะนี้กลุ่มอุตสาหกรรมการเงินทั้งหมดนะพูดถึงการเงินเลยนะไอ้คำว่าการเงินทั้งหมดเนี่ยคือกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์กลุ่มอุตสาหกรรมลิสซิ่งกลุ่มอุตสาหกรรมเงินหลัก บริษัทหลักทรัพย์กลุ่มอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับโปรประกันนะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวผมคิดว่าเป็นการชดเชยของการอ่อนตัวไปรองรับกับการที่อ่อนตัวลงไปข้างล่างดูตัวอย่างหุ้นแบงก์ใหญ่ก็แบงก์กรุงเทพนะหลุดลงไปเล่นที่ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบจากระดับราคาหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ในขณะที่กสิกรนั้นหลุดจากหนึ่งร้อยห้าสิบลงไปเล่นที่ระดับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทในขณะที่ตัวไทยพาณิชย์กับตัวกรุงไทยก็มีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วการอ่อนตัวของครับ ครับ ครับภาพใหญ่ครับ อ่า ใช่เข้าเข้าใจเข้าใจ ใช่ เอ่อมันเป็นบรรยากาศที่เอ่อตัวตลาดเนี่ยอย่างเอ่อคือพอมันหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ลงมา หนึ่งพันห้าร้อย มันเอาไม่อยู่เนี่ย นะแล้วมันเซ เอ่ออย่างที่ผมกลับเรียนว่าเอ่อตัวตลาดเนี่ยผมเห็นตั้งแต่พอหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาเล่นข้างล่างเนี่ยแล้วเอาไม่อยู่เนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะเอาอยู่หรือ นะแล้วผมก็ทำนายเลยนะนี่ผมทำนายจริงๆนะว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าผมมองว่าผมมองอ่าเป็นเพราะว่าตัวตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกกัน ในเซ็ตเนี่ยมันจะถูกดันโดยภาพของตลาดเนี่ยอย่างวันเนี้ยวันนี้เป็นวันเริ่มแรกนะซึ่งยังไม่ได้เลือกตั้ง วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งวันที่สี่นะอีกสามวันนะฮะตลาดจะถูกกดดันโดยที่คนมองตัวตลาดในอเมริกาฮะแล้วตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเริ่ม เอ่อก่อนหน้านี้เราไม่เราไม่ค่อยได้เห็นว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันเป็นลักษณะอ่อนตัวอย่างนี้แต่เราเห็นผมเห็นเนี่ยนะเห็นว่าหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในยุโรปไม่ได้เคลื่อนไหวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไม่มีนิวไฮใหม่แต่ดันมีนิวโล ในขณะที่ในอเมริกาเองเนี่ยก็เป็นลักษณะของการปรับตัวในทุกกลุ่ม product นะฮะยกเว้นตัวทองกับ ตัวของอะไรนะตัวคริปโต แค่นั้นเองนั่นหมายถึงว่า โอกาสของความเสี่ยงของตลาดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมันมีข่าวดีที่อย่างหนึ่งที่ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ที่พูดถึงแต่ผมคิดว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นนะนะเป็นเรื่องของการที่จะหยุดมีการหยุดยิงในในตะวันออกกลางซึ่งข่าวนี้มันมีมานานแล้วนะว่าจะมีผู้นำทางด้านสหรัฐอเมริกาไปคุยกับทางด้านอิสราเอลแล้วก็คุยตกลงกับทาง โลกอาหรับว่าจะมีลักษณะ หยุดการยิงมันจะดีขึ้นจะทำให้ราคาน้ำมันขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ย ข่าวของราคาน้ำมันเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยเป็นข่าวของการที่จะไม่ ไม่ไม่เข้าไปแทรกแซงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของการผลิตราคาน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมบอกว่าเอ้ยผมคิดยังไงกับตลาดผมคิดว่าตลาดเนี่ยเนื่องจากพอมันหลุด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเนี่ยแล้วโดยบรรยากาศของตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะโดยแรงขายไม่ว่าจะเป็นแรงขายจากตัว foreign แรงขายจากตัวของ prop trade ซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ย prop trade เป็นคน lead ที่ขายค่อนข้างเยอะมากกว่าตัวกองทุนซะด้วยซ้ำไป ผมวิตกกังวลว่าเฮ้ยมันเอาไม่อยู่และคราวนี้ตัวหุ้นบ้าง ไปดูตัวหุ้นเนี่ยมันมีหุ้นแค่ตัวเดลต้าหุ้นตัวกราฟ หุ้นตัวไทยคมหุ้นไทยออยล์ ขึ้นเท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยมีลักษณะของการอ่อนตัวหมดแบงค์เนี่ยโอ้โหเห็นชัดเจน นะที่คุณณรงค์เปิดเมื่อกี้เนี่ยเห็นแบงค์ได้ชัดเจนและกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ซี พี โอ เอ่อเมื่อคืนนี้ผลการงานตัวหนึ่งที่สำคัญคือตัวปูนใหญ่ ออกผลการงานมาแย่มากนะฮะแย่มากลงไปค่อนข้างเยอะส่งผลทำให้ตัว เอส ซี จี พี มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวค่อนข้างเยอะผมว่าวันนี้ปูนใหญ่อาจจะหลุด เนื่องจากเมื่อคืนนี้เพิ่งประกาศผลการงานนะฮะปูนใหญ่อาจจะหลุดสองร้อยไปก็ได้เพราะฉะนั้นถามผมว่าเป็นเรื่องแปลกใจไหมสำหรับการที่ตลาดอ่อนตัวผมเรียนให้ทราบฮะ เอาเทปนี้ออกไปแล้วผมให้ลูกค้าผมดูได้ว่าในใน ในในที่ที่ทำงานอยู่เนี่ยผมส่งคริปโตให้ส่งข่าวตัวเนี้ยเข้าไปแล้วบอกกับเพื่อนนักทุนว่าขายหุ้นออกครึ่งหนึ่งอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของพอร์ตขายหุ้นออก แล้วไปเจอกันอีกทีหนึ่งคือหลังวันที่หก อ่าตั้งแต่ผมพูดตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอ่ะว่าเอ้ยตลาดไม่ดีนะแนวโน้มตลาดไม่ดีต้องขายหุ้นออกใครก็พยายามส่งข้อมูล message บางท่านเนี่ยไม่ยอมทำผมก็ส่งข้อมูลไปเรื่อยๆว่าต้องขายหุ้นออกนะขายหุ้นออกให้ระมัดระวังแล้วเห็นอาการของตลาดเห็นอาการของราคาหุ้น หุ้นเดลต้าผมบอกผมไม่แตะเลยถ้าจะแตะนี่คือต้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลงมาหุ้นกราฟต้องแตะที่บริเวณหกสิบบาทลงมาหุ้นตัว แบงก์เทพเนี่ยที่ระดับราคาหนึ่งร้อยสามสิบนะเนี่ยฮะนี่คือ message ที่ส่งเข้าไปในหมู่นักลงทุนโดยทั่วไปแล้วก็หมู่ผมทำสื่ออยู่หลายหลายช่องเนี่ยก็ใช้สื่อตัวเนี้ยส่งเข้าไปเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจว่าเออตลาดเนี่ยมันเป็นลักษณะอ่อนตัวนะแต่ก็โอเคฮะก็ กราฟเนี่ยผมขายกันที่ระดับราคาหกสิบแปดบาทแล้วผมกะจะกลับมาซื้อกันใหม่หลังจากวันที่หลังวันที่หกเลือกเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะฮะผลเลือกตั้งแล้ว ข่าวหลายกระแสว่าขณะนี้เนี่ย น้ำเสียงของทางผู้เลือก ทั้งสองท่านเนี่ยใกล้เคียงกันเพราะนั้นอาจจะไม่จบวันที่หกอาจจะไปจบวันที่เจ็ดที่แปดหรือที่เก้าที่สิบไปดูคะแนนเสียงจริงๆซึ่งมันมีระยะเวลานะอันตอนนี้ผมจะมาเก็บเก็บหุ้นของการที่ผมจะเห็นภาพบรรยากาศของตลาดโดยทั่วไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นฝากคนที่ดูช่องคุณณรงค์อยู่นะฮะว่าตลาดช่วงนี้มันรวมไปถึงตลาดหุ้นที่เกิดใหม่อย่างไม่ใช่เกิดเขาเกิดใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะตลาดหุ้นอินเดียโอ้อินเดียนี่ลงลงลงต่อเนื่องเลยนะฮะอินเดียนี่ลงขณะนี้ลงมาเล่นถึงระดับ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เออลงไปลงไปต่อเนื่องเลยอ่ะตลาดอินเดียนี่โงหัวไม่ขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็เป็นลักษณะของการอ่อนตัวแบบอย่างต่อเนื่องผมจับตาปัวพวกเนี้ยตั้งแต่การประชุมบิดกันถ้าคุณณรงค์จำได้บิดมีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มีเรื่องการอย่างต่อเนื่องเป็นลักษณะของการอ่อนตัวอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นก็ฝากเพื่อนนักลงทุนว่า ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ถามว่าเฮ้ยยังเหลืออีกสามวันมันยังไม่เสร็จสิ้นครับ ภาพที่ผมเห็นชัดเจนก็คือเมื่อคืนนี้ เศรษฐกิจในยุโรปได้ประกาศออกมา ขึ้นนะฮะแต่ไม่ขึ้นดังดังใจหวังนะยังมองว่าตัวอ่าอ่าโอ้โหแล้วลง ลงไม่ใช่น้อยนะคุณณรงค์ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งตลอดนะ เออน่ากลัวนะถ้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกว่าที่จะฟื้นกลับมาแล้วหุ้นที่เกี่ยวข้องก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งนั้นเพราะนั้นตัวเดลต้าตัวฮานาผมผมเห็นอาการอันหนึ่งคือตัวฮานากับตัวคงเจริญเนี่ยไม่สามารถจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้เลยมีเพียงแค่เดลต้านั้นเองที่พยายามที่ส่งอาการว่าเอ้ยมี new new high ใหม่นะ วิ่งขึ้นไปได้นะสามารถสู้ได้นะก็แปลกใจฮะถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวเดลต้าฮานาคงเจริญสามตัวนี้เอามาวางไว้เนี่ยจะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าตัวเดลต้านั้นผู้นำเดลต้าเนี่ยแตกต่างกับตัวผู้ตามอย่างฮานากับคงเจริญผมใช้กลยุทธ์ของการที่ว่าผมขายฮานาซะด้วยซ้ำไป หาเออขอประทานโทษไม่ใช่ขาย เค ซี อี ซะด้วยซ้ำไปแล้วเปลี่ยนเป็นฮานาบางส่วน ผมใช้กลยุทธ์ตรงนั้นเพราะผมกลัวว่าตัวคงเจริญเนี่ย ปกเปียกมากครับกลัวผลการดำเนินงานที่จะเข้ามานะครับกลัวผลการงานที่จะเข้ามาแล้วจะทำให้กระทบกับตัวตลาดนะแต่เดลต้าเนี่ยถามว่าจะให้ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อผมว่าบรรยากาศตลาดมันยังไม่ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมยังยังขอไม่ recommend ในการซื้อของเดลต้าแต่ ตัวหุ้นอื่นๆผม recommend อย่างเดียวคือรอเฝ้ารอนะเนี่ยฮะดูเนี่ยคุณลองดูไปที่ เค ซี อี ตัวดึงโอ้โหมันหลุดแบบเนี้ยฮะดูดิ ในขณะที่เดลเห็นไหมมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะมันเหมือนกับตัวเดลต้าออกผลการงานมาใช้ได้นะใช้ได้เพราะไตรมาสนี้ออกมารวมกันแล้วเนี่ย ออกมา สูงกว่าของเดิมเล็กน้อยนะประมาณสี่บาทห้าสิบอ่ะนะก็เป็นห้าบาทถ้าห้าบาทบวกไปกลับไปเขาก็ได้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเล่นที่เจ็ดสิบเท่า นะแปดสิบเท่าก็หนึ่งร้อยหกสิบนะก็ แนวโน้มเขาก็โอเคอ่ะแต่ตัวผมว่าตัวฮานาครัวคงเจริญน่าจะมีเรื่องผลการงานที่ผลผลกระทบแล้วก็ทำให้เขาไม่สามารถฟื้นได้ครับผมอ่ะโอเค <laughs> โอเค ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า โอ้โหอาทิตย์หน้านี่สำคัญมากเลือกตั้งแล้วนะเราเห็นผลเลยโอเคครับขอบคุณมากครับอ่ะอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผมครับผมกับอาทิตย์หน้าเจอกัน